ท๊อปสุดนะจ๊ะ อีซูซุเรียกร้องกันมานานนะคะ ก็คือฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟ ถามว่าปรับอัตโนมัติไหมเปล่านะคะ อัตโนมือค่ะ ปรับเองนะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ลองแล้ว ความรู้สึกกับ All New Isuzu Mu-X ตัวใหม่ปี 2021 นี้เป็นอย่างไรนะคะ กับความแตกต่างจากรุ่นเดิม เดี๋ยวขอสัมภาษณ์สั้นๆนิดนึงนะคะ
ครับผมก็นะครับจากที่ได้ลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ความรู้สึกดีกว่ารุ่นเดิมมากครับครับผมความปลอดภัยนี้ดีมากช่วงล่างเยี่ยม
รีวิว All New Isuzu Mu-X ปี 2021 3.0 รุ่น Ultimate ขับ 2 ท๊อปสุดนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ พบกับเซลดาด้าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือวันนี้ดาอยู่กับตัวนี้เลย All New Isuzu Mu-X ปี 2021 นะคะ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะคะ เปลี่ยนแบบใหม่หมดเลยแบบตื่นเต้นมากๆ กับ MU-X ที่ทุกคนรอคอยมาแล้วนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆ สอบถามบ่อยมากๆเลยค่ะว่า มาหรือยัง เปลี่ยนโฉมยัง สวยไหมเปิดตัวหรือยัง เปลี่ยนใหม่หมดหรือเปล่า คือถามแบบกันเยอะมากๆเลยค่ะ ตอบกันแบบไม่ไหวเลยทีเดียว มาค่ะ คลิปนี้ดามีคำตอบให้นะคะ นอกจากจะเปลี่ยนโฉมทั้งภายในและภายนอกแล้วนะคะ แบบร้องว้าวกันสุดๆ เปลี่ยนแม้กระทั่งชื่อด้วยนะคะ ทุกคนจะมาแบบ CD DVD DA เนี่ยไม่มีอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนโฉมทั้งทีต้องหรูหราไฮโซนิดนึงก็จะตั้งชื่อมาแบบ Active นะคะ Luxury Elegant แล้วก็รุ่นนี้ที่ดารีวิวอยู่นะคะ จะเป็น Ultimate นะคะ ปี 2021 ทั้งทีธรรมดาได้สักที่ไหน มาเริ่มกันเลยค่ะ ดาจะรีวิวกันแบบใกล้ชิดนะคะ เห็นแบบชัดๆ แบบจับต้องได้เลยกับรุ่น Ultimate นะคะ เป็นรุ่นออปชั่นเต็มสุด กับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน แล้วก็ระบบความปลอดภัยมาแบบครบเลย ราคาของ MU-X 3.0 4x2 Ultimate นี้อยู่ที่ 1,479,000 บาท บอกเลยราคาเบาๆ แบบจับต้องได้นะคะ กับโฉมใหม่หมดขนาดนี้ มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวดาบอกให้ค่ะ มีดำ Bavarian Mica นะคะ เงิน Iceberg คือสีที่ดารีวิวอยู่นี้ เงินโบฮีเมียน ขาวมุกโดโลไมต์แดงเอ็ดนา และสีน้ำตาลมาราเกส เป็นสีชูโรงของเรานะคะ ชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 เจนใหม่ให้กำลังแรงม้าที่ 190 แรงม้า แรง สมรรถนะดี ตอบสนองทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ ทางชัน ทางขรุขระ ขึ้นเขาลงห้วย ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ต่อจากเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ที่โซนกระจังหน้าและโซนหน้าทั้งหมดเลยนะคะ แน่นอนลูกค้าที่รอการ change นะคะ คือการออกแบบภายนอกที่ใหม่หมดเลย ใช่ค่ะอย่างที่เห็นออกแบบใหม่หมดของจริงค่ะ กระจังหน้าที่ออกแบบและตกแต่งด้วยวัสดุที่หลากหลาย สังเกตดีๆนะคะว่า แต่ละชั้นไล่ระดับสีแตกต่างกัน สีนี้เรียกว่า tungsten color นะคะ ตัดกับเส้นเล็กๆ เงาๆ ตรงนี้นะคะ เรียกว่า chrome line แล้วก็ตรงกลางนี้นะคะที่เป็นมุมสามเหลี่ยม เรียกว่า chrome signature นะคะ แล้วก็สลับกันอีกหนึ่งชั้นนะ แล้วก็ที่เห็นลายด้านในนะคะ ตรงนี้ทรง piano black นะ เป็นทรง piano black ที่เป็นเส้นโค้งๆสลับกันออกไปค่ะ เป็นไงคะ เก็บรายละเอียดตั้งแต่ด้านหน้า MU-X ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนสำหรับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม ให้ความรู้สึกหรูหรา ดีไซน์โดย Aero Signature นะคะ ที่เป็นแบบระบบสามเหลี่ยม Signature ตรงนี้ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราขับรถอยู่นะคะ แต่ถ้ารถจอดอยู่เฉยๆ ไฟตรงนี้จะไม่ทำงานค่ะ รุ่นที่ดารีวิวอยู่นี้นะคะ จะเป็นรุ่น Ultimate จะได้ทุกระบบของไฟหน้าเลยนะคะ อย่างเช่น ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติตามจำนวนตามการบรรทุกของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็เปิดปิดไฟอัตโนมัติ ตามแสงความสว่างความมืดของแสงด้านนอกนะคะ แล้วก็ไฟควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ก็คือมีแสงด้านนอก หรือว่ามีรถสวนมา ไฟหน้าของเราเนี่ยค่ะ จะไม่แยงตารถคันหน้าค่ะ ด้านล่างนี้ค่ะจะเป็นไฟตัดหมอกนะ MU-X ตัวใหม่ตัวนี้ไฟตัดหมอกจะเป็นระบบ LED แล้วนะคะ ไว้เปิดตอนที่ทัศนวิสัยไม่ดี มีหมอกหรือว่าฝนตกแรงนะคะ มาดูกันที่ไฟท้ายกันบ้างนะคะ ไม่น้อยหน้ากับไฟด้านหน้าเลยนะคะ ก็คือจะออกแบบมาในทรงของ Three Line LED ทุกรุ่นนะคะ ก็จะมีไฟท้ายนะคะ ยาวสวยโฉบเฉี่ยวเลย แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นไฟเบรกนะคะ ด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยว แล้วส่วนด้านล่างสุดตรงนี้ก็จะเป็นไฟถอยนะคะ แค่ไฟท้ายนะ ก็โฉบเฉี่ยวหรูหราสวยงามไม่แพ้รุ่นไหนแล้วค่ะ สิ่งนี้นะคะที่ดาอยากนำเสนอมากๆเลย แฟนๆชาวอีซูซุเรียกร้องกันมานานนะคะ ก็คือฝาท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้านะคะ จากเมื่อก่อนเราเป็น manual กันมานานเนาะแอบแซวนิดนึง แน่นอนค่ะตอนนี้เปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับสาวๆ หรือว่าลูกค้านะคะ ที่ถือของพะรุงพะรัง หรือว่าสาวๆ แบบดาเงี้ยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงในการเปิดขึ้นเปิดลงนะคะ ตอนนี้แค่กดคลิกเดียวนะคะ ระบบประตูท้ายไฟฟ้าก็เปิดหรือปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะต่อการใช้งานเนาะไม่ต้องมายกให้หนักๆอีกแล้วค่ะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าถ้าเราทำแบบนี้ประตูฝาท้ายจะเปิดขึ้นมาไหม ตอบเลยว่ายังนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีนะ อาจจะต้องรอตัวหน้านะคะ แฟนๆชาว Isuzu หรือว่าลูกค้านะคะ ต้องติดตามรอชมตัวใหม่ๆของ Isuzu ของ MU-X ออกมานะคะ สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะคะ จะมีด้วยกัน 3 จุดก็คือจุดแรกอยู่ที่ฝาท้ายนะคะ ด้านนอกและด้านในนะ แล้วก็จุดที่ 2 จะอยู่ที่ข้างพวงมาลัยนะคะ ฝั่งคนขับ และจุดที่ 3 ก็คือจะอยู่ที่กุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวดาจะมาสาธิตวิธีการเปิดให้ดูก่อนว่าแต่ละตำแหน่งอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะ จะอยู่ตรงนี้กดคลิกหนึ่ง ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ จนรอเขาจนเปิดจนสุดนะคะ แล้วก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปรถแล้วก็มีฝาท้ายเปิดขึ้น ก็กดกิ๊กนึง แล้วก็เขาก็จะทำงานอัตโนมัติ แล้วก็ลงไปแบบนี้เลยนะคะ รอเขาเสร็จก่อนนะ โอเค แล้วก็ต่อกันที่กุญแจรีโมทนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ ที่มีรูปรถแล้วก็ฝาท้ายเหมือนกัน เรากดค้างไว้นะคะ ประมาณ 2 วินาที ฝาท้ายตัวนี้ก็จะเปิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำงานเหมือนกันเลยนะคะ ตอนปิดก็กดค้างไว้เหมือนกันนะ เขาก็จะปิดอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ สะดวกแบบไหนหรือว่าอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะคะ ใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ มาดูที่ล้อกันบ้างนะคะ All New Isuzu Mu-X ให้ล้อมาแบบใหญ่คุ้มค่ากับการรอคอยเลยกับล้อ Alloy Dynamic Design ขอบ 20 นะคะ พร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ จุใหญ่เต็มซุ้มล้อนะ อยู่ในรุ่น Ultimate นี้รุ่นเดียวนะคะ กับขอบ 20 ที่ดากำลังรีวิวนี้ค่ะ กุญแจรีโมทในรุ่น Ultimate Top สุดนี้นะคะ ก็คือจะมีกุญแจรีโมทไม่ใช่แค่ปลดล็อกนะคะ หรือว่าล็อกรถอย่างเดียวแล้ว ยังสามารถสตาร์ทรถในระยะไกลได้อีกด้วยนะคะ โดยที่สตาร์ทรถอยู่ที่ 20 เมตรนะคะทำให้รถสตาร์ทติดก่อนรถสตาร์ทติดแล้วนะคะทำให้ภายในรถเนี่ยก่อนที่เราขึ้นรถแอร์จะเย็นนะคะ ส่วนระบบนี้ดาแจ้งไว้ก่อนนะว่าถ้าเราไม่ล็อกรถรถจะสตาร์ทไม่ติดนะคะ ตัว All New Isuzu Mu-X ตัวใหม่นี้นะคะ ใส่สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันมาเลยนะคะ ในรุ่น Ultimate นี้ก็คือจะมีระบบอัตโนมัติของตัวปัดน้ำฝนนะคะ อยู่ที่ 2 ระบบด้วยกันนะคะ ระบบแรกก็คือตอนที่ฝนตกลงมาเนี่ยก้านน้ำฝนจะปัดโดยอัตโนมัติเลยนะคะทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ระบบที่ 2 นะคะก้านปัดตรงนี้จะฉีดทำความสะอาดตัวเขาเอง ปัดสะอาดทำงานเงียบนะคะ เป็นยังไงคะเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ มาที่กระจกด้านหน้ากันบ้างนะคะ เป็นกระจกบังลมแบบ IR cut นะคะ ช่วยกรองแสงรังสีอินฟราเรดนะคะ ป้องกันแสง UVA แล้วก็ UVB นะคะ ช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสารลง อันนี้คือดีมากจริงๆ เพราะว่าเมืองไทยอ่ะมันร้อน ระบบ Walk Away Auto Lock นะคะ ในขณะที่เราเดินออกจากรถในระยะ 4 เมตร รถจะทำการล็อกเองอัตโนมัติ ไว้ป้องกันคนขี้ลืมทั้งหลาย ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ระบบ Welcome Light นะคะ ตรงตัวเลยค่ะ ตอนที่เราเดินมาใกล้จะถึงรถในระยะที่ 2 เมตรนะคะ ไฟในรถจะติดสว่างขึ้นทำให้เรามองเห็นภายในรถนะคะ ว่ามีใครหรือว่าสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่า เหมาะมากในการที่เราจอดรถในห้างนะคะ เพราะมันมืดมากๆ เห็นไหมคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็มีส่วนสำคัญกับชีวิตค่ะ ตอนนี้ภายนอกครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง กับสโลแกนที่ว่านั่งสบายที่สุดในรถระดับเดียวกันทุกตำแหน่ง การออกแบบที่ให้ความหรูหราโทนสีระดับพรีเมียมนะคะ ห้องโดยสารออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย ขนาดใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นนะคะ สะดวกสบายทุกๆที่นั่งเลย เหมาะสำหรับทุกๆการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นใช้รถคนเดียว ครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่นะคะ สามารถใช้ได้ การเดินทางหรือว่าท่องเที่ยว จะขนของเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นเลยค่ะ คอนโซลหน้าและกลางนะคะ ดีไซน์อย่างต่อเนื่อง เล่นระดับแบบมีมิติวัสดุที่ใช้จะเป็นแบบระบบ soft touch นะคะ ในทุกๆ จุดที่สัมผัสกันบ่อยๆ เช่น พวงมาลัยที่พักแขน คอนโซลกลางหรือว่าข้างประตู รับรองนุ่มทุกสัมผัสค่ะ การออกแบบของเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลโดดเด่นเลยค่ะ ให้ความหรูหราเข้ากับภายในรถโดยรวม มีระดับแบบสุดๆไปเลย วัสดุชั้นดีนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Cool Max นะคะ ในแถว 1 และแถว 2 ทำให้ลดอุณหภูมิสะสมนะคะ ระหว่างรถเราที่จอดตากแดดอยู่ พอขึ้นรถนั่งเบาะก็จะไม่ร้อนไม่แสบขาด้วยค่ะ ตอนนี้ดาเข้ามานั่งในรถแล้วนะคะ กับเบาะด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ทัศนวิสัยดีที่สุดเลยทำให้เรามองเห็นรถคันหน้าได้อย่างชัดเจนนะคะ ขับสบายไม่เมื่อยในระยะทางไกล เดี๋ยวดาจะขึ้นไปนั่งตอนที่ 2 ให้ดูกันนะคะ ตอนนี้ขึ้นมานั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวส่วนหัวด้านบนเพดานกันเลยนะคะ สังเกตว่าด้านหัวบนเพดานเนี่ยเหลือพื้นที่แบบกว้างมากๆเลยนะคะทำให้คนที่ตัวสูงๆเนี่ยหัวก็จะไม่ติดด้านบนนะคะ ก็คือสามารถนั่งระยะทางไกลๆได้แบบหัวไม่ชนเลย แล้วก็มาดูที่ขานะคะ สามารถยืดได้เต็มที่เหยียดขาได้อย่างสบายเลย แม้ไประยะทางไกลๆนะคะ ขาก็จะไม่ติดแล้วก็ไม่เมื่อยด้วย และที่ดาชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือจะอันนี้เขาเรียกว่าที่จับนะคะ สามารถเอาไว้จับตอนที่เราขึ้นลงรถได้เอาไว้พยุงตัวเองนะคะ ใหญ่มากๆเลย อันนี้คือชอบมากๆเลยค่ะ สำหรับเบาะแถว 2 นะคะ สามารถปรับเอนนอนได้นะคะ ถึง 22 องศาเลยเดี๋ยวดาปรับให้ดูนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่นั่งแถว 2 ไม่ต้องเป็นกังวลนะ ปรับเอนนอนได้ถึง 22 องศา นอนยาวๆตลอดเส้นทางได้เลย ไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะได้ด้วยถึง 90 องศาสำหรับตัวเล็กๆ แรงน้อยๆ สาวๆ นะ ก็พับเบาะเองได้ไม่ต้องพึ่งผู้ชายเลยนะ แค่คลิกเดียวก็พับเบาะได้แบบนี้เลย อันนี้ค่ะ 90 องศาทำให้เราขึ้นแถวที่ 3 ได้อย่างง่ายเลย ทุกสรีระนะ อ้วนผอมตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไปสู่ที่แถวที่ 3 นั่งได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ประมาณนี้ มาต่อกันที่เบาะแถวที่ 3 กันบ้างนะคะ ดาขึ้นมานั่งที่เบาะแถวที่ 3 ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูที่ส่วนด้านบนกันบ้างก็คือส่วนเพดานนะคะ ดาสูงประมาณ 160 หัวยังไม่ติดเพดานเลย เห็นไหมคะ กว้างแล้วก็สบาย มาดูที่ด้านขากันบ้างนะคะ ยืดขาได้อย่างเต็มที่นะคะ ขาไม่ติดด้วย นั่งสบายตลอดทางเลย และที่สำคัญนะคะ ตัวใหม่นี้ที่เขาเช้งมานะคะ สามารถปรับเบาะเอนนอนของแถวหลังนะคะ ได้ถึง 22 องศาเลย เดี๋ยวดาปรับให้ดู ถามว่าปรับอัตโนมัติไหมเปล่านะคะ อัตโนมือค่ะ ปรับเองนะ ถึงเราจะนั่งเบาะแถวที่ 3 นะคะ เราก็ยังปรับเบาะเอนนอนได้นะคะ หลับสบายได้อย่างตลอดทาง ไม่เมื่อยไม่ปวดหลังนะคะ หลับยาวๆได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะ ของเราอัตโนมัติต้องขอโชว์เยอะๆนิดนึง พอส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บของนะคะ ก็จะเปิดขึ้นมาประมาณนี้ เราสามารถใส่ของต่างๆได้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็เหลือเยอะเลย ใส่อาหารอาหารทะเล อาหารที่มีน้ำหรือว่าของใช้จุกจิกเล็กน้อยนะคะ สามารถใส่ในนี้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีตรงนี้ที่เราเห็นสงสัยว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะคะ มันจะมีขอเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยให้เห็นให้ดูชัดๆกันนะคะ ทุกคน สามารถเกี่ยวเอาไว้ได้นะคะ มันจะมี2ระดับระดับแรกนะคะสำหรับของที่ไม่ได้เยอะมากก็จะห้อยประมาณนี้ แล้วก็มีอีก1ระดับนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เกี่ยวเอาไว้นะคะเส้นของใหญ่มากถือคนเดียวไม่มีใครมาช่วยเราเราเกี่ยวไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พับลงมาเก็บที่เดิม ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เรียบๆใส่กระเป๋าเดินทางใส่ของนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านขวากันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่เก็บพวกเครื่องมืออะไหล่แม่แรงต่างๆนะคะ อยู่ในช่องนี้จะซ่อนเอาไว้นะ built-in เอาไว้นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดเลยเดี๋ยวมันเก็บไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ห้อยแล้วก็เก็บของไว้ผูกเชือกต่างๆนะคะเผื่อของเราใหญ่มากๆ สามารถล้นออกมาได้ จะมี4จุดด้วยกันนะคะ ตรงนี้ฝั่งซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านซ้ายกันบ้างนะคะ จะมีในส่วนของไฟส่องสว่าง ไฟอ่านหนังสือนะ สามารถเปิดได้สำหรับแถวที่ 3 ประมาณนี้นะคะ เผื่อหาของไม่เจอในที่มืดๆ แล้วก็ในส่วนของอะแดปเตอร์ไว้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จไฟต่างๆนะ ตัวนี้เป็นตัวแปลงนะคะ สามารถชาร์จได้เลย เห็นไหมคะ แถวที่ 3 ตอนที่ 3 ด้านหลังเนี้ยของอเนกประสงค์เยอะมากๆเลยค่ะ การพับเบาะนะคะทำได้หลากหลายวิธีเลย เดี๋ยววันนี้ดาจะมาสาธิตวิธีการพับเบาะให้นะคะสำหรับแถว 3 แล้วก็แถว 2 เดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับเชือกนะคะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นเชือกยาวๆ เราดึงมาให้สุดเลยนะคะ มันจะมียืดๆดึงมาได้ แล้วก็ใช้อีกมือนึงนะคะผลักลงไปเลย แล้วก็ปล่อยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ราบๆ อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันนะ อาจจะใช้มือซ้ายก็ได้รับรองไม่หนักนะคะ สามารถทำได้ แล้วก็ใช้มือขวาผลักลงไปเลย แบบนี้ก็จะเรียบไปเลย เดี๋ยวดาไปที่แถวที่ 2 ให้ดูกันนะคะ สำหรับแถวที่ 2 ก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้ เราสามารถใช้มือดึงได้อย่างง่ายๆเลย เพราะว่าตัวใหม่เนี้ยเขาทำมาให้เราแบบทำไม่ยากเลย มันก็จะประมาณนี้นะคะ 90 องศาแล้วเราก็ผลักลงไปปุ๊บ เดี๋ยวฝั่งนู้นบ้าง มาฝั่งนี้แล้วนะคะทำเหมือนกันนะ สามารถปลดดึงตรงนี้ได้เลย แล้วก็ผลักลงมานะคะ ง่ายๆ ผู้หญิงอย่างเราก็ทำได้นะ เห็นไหมคะ เรียบเป็นอย่างเป็นพื้นเดียวกันแล้วนะคะสำหรับทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็นสายปิกนิกเดินทาง ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่ามีกระเป๋าเดินทางหลายๆใบ ใส่จักรยานก็ยังได้ด้วยนะ MU-X ของเราใส่จักรยานก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ทุกความต้องการเลยไม่ว่าสายไหนก็สามารถใช้รถครอบครัวแบบนี้ได้ค่ะ เราไปกันเป็น step step เลยนะคะ ยังอยู่ที่ภายในกันอยู่นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปไหนภายในเนี่ยเขาใส่มาเยอะมากๆ จะไปไหนไม่ได้นะคะ ยังรีวิวกันอีกเยอะเลย ตอนนี้ได้อยู่ที่พวงมาลัยแล้วนะคะ พวงมาลัยใหม่ขนาดกระชับมือนะคะ หุ้มด้วยหนังสวยงามเลยค่ะ ง่ายต่อการขับขี่แล้วก็ควบคุมรถด้วย ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นปุ่มต่างๆ เรียกว่าปุ่ม multifunction นะคะ ควบคุมเสียงหรือว่ารับสายผ่านที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านขวานะคะ จะเป็นปุ่มระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็ว ปุ่มตั้งค่าต่างๆนะคะ อยู่ฝั่งนี้เลย ส่วนตัวใหม่เนี่ยค่ะยังใส่ Paddle Shift นะคะ เป็นสวิตช์สำหรับการเปลี่ยนเกียร์แบบ manual ได้ด้วยนะคะ บวกลบได้อย่างตามใจชอบได้เลย ขยับมานิดนึงนะคะ ข้างๆพวงมาลัยจะมีปุ่มควบคุมต่างๆ ที่มีรูปรถนี้นะคะ ไว้สำหรับเปิดปิดประตูท้ายด้วยระบบไฟฟ้าก็จะอยู่ข้างๆพวงมาลัยเลย ถัดมานะคะที่มีรูปที่เป็นใบพัดพัดลมนี้ก็คือสวิตช์เปิดปิดแอร์ของแถวหลังนะ ยังไงเปิดให้เพื่อนหน่อยจะเย็นด้านหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้กดตรงนี้นะเพื่อนจะได้เย็นไปด้วยกันค่ะ ถัดมานะคะเป็นระบบหน้าจอ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะคะ HD คมชัดสุดๆ ขนาดใหญ่มากๆเลย รองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto รองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ยังเล่นแผ่น DVD CD MP3 นะคะ แต่ว่าจะ built in เก็บที่ช่องเก็บของนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้าซ่อนเอาไว้นิดนึง ลงมาด้านล่างจอนะคะ จะมีจุดเชื่อมต่อ AUX นะคะสำหรับเอาไว้เชื่อมต่อสำหรับโทรศัพท์มือถือ ฟังเพลงหรือว่าดึงเพลงนะคะ เข้าในระบบจอของ MU-X เอาไว้ฟังในรถได้เลยค่ะ การทำงานของจอ 9 นิ้วนะคะ กับหน้าจอ Smart MID แล้วก็สวิตช์การควบคุมการทำงานบนพวงมาลัยนะคะ จะเชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์แบบเลย แค่เราอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ ก็สามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลย ยังอยู่ที่ด้านหน้านะคะ กับระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone เลยนะคะ อิสระแยกซ้ายขวา แต่ละฝั่งปรับกันเองกันได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับความเย็นได้สูงสุดถึง 18 องศา เราสามารถปรับขึ้นลงของฝั่งเราได้เลย เราอยู่ฝั่งคนขับนะคะ เราก็ปรับขึ้นลงได้แบบนี้ หนาวไปร้อนไปสามารถปรับได้เลย แล้วก็ความเร็วลมนะคะ ก็ปรับได้เช่นกันนะ คนขี้หนาวคนขี้ร้อนปรับขึ้นลงได้เลย สะดวกสบายสุดๆ แยกฝั่งเลยค่ะ ฝั่งใครฝั่งมันเลย และความเย็นสบายทั่วคันนะคะ ด้วยช่องแอร์สำหรับที่นั่งตอน 2 และตอน 3 นะคะ ที่สามารถปรับเองกันได้เลยค่ะ ทางผู้ผลิตนะคะยังให้ความสำคัญกับระบบกรองฝุ่น PM 2.5 ที่มีขนาดเล็กมากๆเลยนะคะสำหรับใส่รถคันนี้ ใครที่ซื้อรถ MU-X ไปรับรองระบบความปลอดภัยครบแน่นอน มาต่อกันที่ระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ เราจะไม่มีคันเบรกมือมาดึงอะไรอีกแล้วนะ เราต้องหรูหรามากขึ้น สะดวกใช้งานง่ายนะคะ แค่ดึงสวิตช์ขึ้นแบบนี้ แล้วก็การปลดเบรกมือนะคะทำได้ 2 วิธี แล้วก็วิธีแรกนะคะ เป็นการปลดแบบแมนนวลให้เหยียบเบรก แล้วก็กดสวิตช์ลงนะคะ แบบที่2นะคะ การปลดเบรกมือแบบอัตโนมัตินะคะ เมื่อผู้ขับคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ แล้วก็เหยียบคันเร่งเกียร์ D หรือว่าเกียร์ R นะคะ ระบบเบรกมือก็จะปลดล็อกโดยอัตโนมัติทันที ใครสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ มาดูที่ช่องชาร์จไฟ USB นะคะ ที่แถว 2 ตรงคอนโซลกลางนะคะ ออกมาแบบว่าให้ยกสูงขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องควานหาแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ เราสามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ได้เลย แล้วก็เปิดออกมาตรงนี้จะมีเหมือนปลั๊กไฟบ้านนะคะ สามารถเสียบปลั๊กได้เลยนะคะ แล้วก็โทรศัพท์หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องแย่งกันมีหลายปุ่มเลยนะคะ ตรงนี้ มาดูที่ช่องวางแก้วน้ำกันบ้างนะคะ ตัวใหม่นี้นะคะ MU-X ตัวนี้ทำช่องวางแก้วน้ำมาถึง 12 จุดเลยทีเดียวแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคนไทยชอบกินน้ำในรถนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายท่องเที่ยวเดินทาง ครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่ามีลูกเล็กก็สะดวกสบายที่สุดเลยเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ใช้สอยนะคะ แล้วก็การใช้งานอเนกประสงค์ เริ่มที่บังแดดนะคะ ถ้าเกิดพับลงมาก็จะเจอกระจกนะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟส่องสว่างสองหน้าแล้วด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะคะ รับรองสาวๆหนุ่มๆชอบแน่นอนนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นช่องใส่แว่นนะคะ ไว้สำหรับใส่แว่นตาแว่นกันแดดแว่นสายตาใส่ที่ช่องนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างในรถนะคะ อย่าลืมว่ามันเป็นแมนนวลนะ ต้องกดเอาเองนะคะ จะไม่ใช่แบบว่ามีรีโมทอะไรไม่มีนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งด้านของคนนั่งนะ ก็จะมีกระจกแล้วก็ไฟส่องสว่างเช่นกัน และที่นำเสนอที่สุดเลยนะคะ ในตัว All New Isuzu Mu-X ปี 2021 นี้นะคะ ในรุ่น Ultimate ที่ดากำลังรีวิวอยู่ ก็คือระบบ ADAS ระบบความปลอดภัยที่ให้ผู้ขับขี่ในสถานการณ์ต่างๆ ที่เห็นด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นกล้องหน้าคู่อัจฉริยะ 3D แม่นยำมากๆเลยค่ะ ที่คอยตรวจจับสิ่งกีดขวางด้านหน้าเพื่อป้องกันการชน ควบคุมความเร็ว ควบคุมการเปิดปิดไฟหน้า แจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ดูแลผู้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและครบมากๆค่ะ ยี่ห้อแรกและยี่ห้อเดียวเลยนะคะ ในรถ PPV กับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมตรวจจับรถคันหน้าด้วยกล้องคู่ และจะช่วยเพิ่มและลดความเร็ว เพื่อรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยแบบอัตโนมัติเลยค่ะ และฟังก์ชัน Stop and Go ระบบจะรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า ได้จนถึงคันหน้าหยุดนิ่ง และเมื่อคันหน้าเคลื่อนที่อีกครั้ง รถเราจะเพิ่มความเร็วต่อ โดยรักษาระยะห่างเท่าเดิม แต่ระบบ Stop and Go นี้จะทำงานในกรณีที่รถคันหน้าหยุดเป็นเวลาไม่เกิน 2 วินาทีนะคะ ถ้าเกิน 2 วินาทีเมื่อไหร่ ระบบจะยกเลิกการทำงาน โดยผู้ขับขี่ต้องตั้งค่าใหม่ทั้งหมดค่ะ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB จะควบคู่กับระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า เตือนขึ้นหากเราไม่เหยียบเบรก ระบบเบรกฉุกเฉินจะทำงาน ไม่ให้เราเกิดการชน จะมีคำเตือนบนหน้าจอ MID มีแสงกระพริบบนคอนโซล และมีเสียงเตือนซ้ำๆนะคะหลังจากรถหยุดนิ่งแล้ว
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวลองดูนะ
ระบบเบรกฉุกเฉินจะยังทำงานต่อเนื่องอีก
ล็อกแล้ว
2 วินาที เราต้องเหยียบเบรกต่อด้วยตัวเองนะคะ ตรงนี้ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน LDW จะช่วยเตือนให้เราทราบเมื่อรถออกนอกเลน โดยมีกล้องหน้าคู่จะตรวจสอบเส้นแบ่งเลนถนน ก็มีแสดงคำเตือนบนหน้าจอ MID เช่นกัน และส่งเสียงเตือนสั้นๆ ซ้ำๆนะคะ แต่ถนนที่เราวิ่งจะต้องมีเส้นชัดเจน กล้องถึงตรวจจับได้ค่ะ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ AHB ตอนที่เราขับเวลากลางคืน กล้องหน้าจะทำงานจับความสว่างโดยรวม และเปิดปิดไฟสูงให้เหมาะสมกับการขับขี่อัตโนมัติเลยค่ะ แต่ความเร็วต้องมากกว่า 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หาก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่ ระบบก็จะปิดการใช้ไฟสูงทันที และเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยด้วย ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด PMM ตรงๆเลยนะคะ หากเราเหยียบผิด เช่น จะถอยแต่ดันเดินหน้า หรือมีสิ่งกีดขวาง ระบบจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทันที เพื่อป้องกันการชนและเกิดความเสียหาย เรดาร์ตัวนี้นะคะ จะตรวจจับที่ด้านท้ายของรถเรา ในจุดอับสายตาตอนที่เราถอยหลัง ว่ามีวัตถุอะไรผ่านไหม ระบบก็จะส่งสัญญาณเตือน ด้วยเซ็นเซอร์ทั้งหมด 8 จุดรอบคันนะคะ จะช่วยตรวจจับวัตถุสิ่งของ รอบข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง จะมีเสียงเตือน ภาพเตือน จะทำงานพร้อมกล้องมองหลัง จะช่วยลดการชนอย่างต่อเนื่องทำให้รถหยุดทันทีหลังเกิดอุบัติเหตุ รถเราจะไม่ชนกับคันอื่น หรือจะไม่ถลายไปไกล ระบบความปลอดภัยที่มาพร้อมกับตัวรถที่รุ่นท็อปสุดหรือปิกอัพมี หลักๆก็คือ ESC ควบคุมการทรงตัว TCS ป้องกันล้อหมุนฟรี BOS ลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก TSC ควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย ABS ป้องกันล้อล็อก HSA ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HDC ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันสำหรับฝาถังน้ำมันนี้นะคะ ที่ตัวใหม่ของ All New Isuzu Mu-X ได้ออกแบบใหม่นะคะ โดยที่ผู้ใช้งานหรือว่าคนขับรถไม่ต้องเปิดที่ตัวรถอีกแล้ว พนักงานที่เขาเติมน้ำมันเขาสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลย มันก็จะเด้งออกมานะคะ ตัวนี้ตอนนี้ดารีวิวครบแล้วนะคะกับ All New Isuzu Mu-X ตัวใหม่นะคะ ทั้งภายในภายนอกแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความอเนกประสงค์ที่คุ้มค่าต่อการใช้งาน รับรองว่าหรูหราสะดวกสบายนะคะ กับราคาที่จับต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขอสัมภาษณ์นะคะสำหรับผู้ที่เคยทดลองขับแล้วว่าความรู้สึกกับ All New Isuzu Mu-X ตัวใหม่ปี 2021 นี้เป็นอย่างไรนะคะ กับความแตกต่างจากรุ่นเดิมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์สั้นๆนิดนึงนะคะ
ครับผมก็นะครับจากที่ได้ลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ความรู้สึกดีกว่ารุ่นเดิมมากครับครับผมความปลอดภัยนี้ดีมากช่วงล่างเยี่ยมนะครับ คุ้มจริงๆครับกับราคานะครับที่เพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับ
นิดเดียวค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับครับ
ซื้อไหมคะ
ซื้อแน่นอนครับเตรียมรอพบกันได้เลยครับตัวนี้นะครับ
งบประมาณพร้อมนะคะ อันนี้ confirm นะว่าซื้อแน่นอน แสดงว่ามันต้องดีจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับใช่ครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ หรือว่าลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยใช้ Isuzu เลยนะคะ ตรงนี้ดาวเรียนเชิญให้มาทดลองขับ Isuzu กันได้ ถ้าเกิดได้ขับแล้วนะคะ รับรองจะติดใจ แล้วก็เปลี่ยนใจมารัก Isuzu แน่นอน ถ้ายังไงนะคะ ฝากติดตามคลิปนี้ของดาด้วยนะคะ ดาตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้ยอดวิวมันแบบเพิ่มขึ้นเลยเป็นกำลังใจให้เซลดาด้ากันหน่อยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมมารับชมกับรีวิว All New Isuzu Mu-X ตัวนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย